สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะครับผมสำหรับการเรียนรู้นะครับในการต่อวงจรนะครับระบบไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับผม ในคลิปที่1นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับต่อวงจรสวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟ1หลอดนะครับผม นะครับ1สวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟ1หลอด แล้วก็ใน EP 2 นี้นะครับ เราก็จะมาเพิ่มนะครับ ตัวปลั๊กนะครับผมปลั๊กตัวเมียนะครับผมก็คือเพิ่มอีก1เต้ารับนะครับผมก็จะเป็น1สวิตช์กับ1เต้ารับนะครับ สวิตช์ก็ปิดเปิดหลอดไฟ1หลอดเหมือนเดิมนะครับผม อุปกรณ์ของเรานะครับผม ก็มีเมนเบรกเกอร์1เฟส2สายเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สวิตช์1ตัว เต้ารับ1ตัวนะครับผมแล้วก็หน้ากาก2ช่องนะครับผม หน้ากาก2ช่องอันนี้ก็คือรุ่นเก่านะครับ เป็นสวิตช์เป็นปลั๊กรุ่นเก่านะครับผมแล้วก็หลอดตะเกียบของเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สายไฟนะครับ วันนี้ผมได้พ่วงสายไฟนะครับผมสายเมนเข้ามาที่เมนเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสายไฟตามมาตรฐานของเราก็ เหมือนเดิมนะครับผมเส้นสีน้ำตาลก็คือเส้นลายนะครับเส้นมีไฟเส้นสีฟ้าก็คือเส้น neutral เส้นไม่มีไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มด้วย เส้นไฟกันก่อนนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นเส้นสั้นเหมือนเดิมนะครับผม นะครับให้เพื่อนๆดูง่ายนะครับผม อันนี้ผมก็จะใช้ ต่อเส้นสีน้ำตาลก่อนนะครับผมสีน้ำตาลเส้นไฟอันนี้ผม เมนหลักของเราเข้ามาที่เมนเบรกเกอร์ก็คือเส้นไฟจะเข้าด้านซ้ายนะครับผมขาออกเราก็ต่อเข้าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ต่อสาย ไฟเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็คือเส้นลายนะครับผม ก็คือเส้นลายนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมในการทำไฟทุกครั้งนะครับเพื่อนๆต้องเอาเมนเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะครับ ต่อไปก็เราก็ใส่เส้น neutral เข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมเส้น neutral นะครับ เข้าไปที่ขาออกของเมนเบรกเกอร์ด้านขวานะครับผม ด้านซ้ายเรา ใส่เส้น สีน้ำตาลเข้าไปแล้วนะครับที่เป็นเส้นลายนะครับ อันนี้ก็คือเส้น neutral นะครับผมฝั่งด้านขวามือนะครับ แล้วเราก็มาใส่สวิตช์กับตัวเต้ารับนะครับเข้า ตัวล็อกหน้ากากนะครับผม อันนี้นะครับตัวหน้ากาก2ช่องนะครับ อันนี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็จะมีสัญลักษณ์บอกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับอัพนะครับผมแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากากก็เหมือนกันนะครับผมหน้ากากก็จะมีรุ่นนะครับผมยี่ห้อนะครับ อันนี้นะครับ มุมด้านขวานะครับผมตรงนี้นะครับ อาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับผมตัวหนังสือนะครับผม อันนี้ของ Panasonic นะครับ เราก็ใส่ตัวสวิตช์เข้าไปเลยนะครับผมตาม ลูกศรก็คือก็จะมีตัวมาร์กสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็จะใส่ไปนะครับผม อันนี้ก็2ช่องก็จะอยู่ทางด้านข้างนะครับผมด้านข้าง แล้วเราก็กดลงไปเลยนะครับผมเข้าไปด้านหนึ่งนะครับ เข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็กดไปได้เลยนะครับผม ตัวปลั๊กก็เหมือนกันนะครับ ตัวปลั๊กก็เข้าด้านข้างนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวิตช์ อยู่ด้านซ้ายปลั๊กอยู่ด้านขวานะครับผม เดี๋ยวผมก็ กลับด้านนะครับผมมาด้านหลังนะครับผม อันนี้ก็คือตัวปลั๊กนะครับ อันนี้ก็คือสวิตช์นะครับผมอันนี้ปลั๊กสวิตช์นะครับผมวางไว้ในลักษณะนี้แล้วกันนะครับผม เราก็ใช้ เส้นไฟนะครับผมผมก็จะ งอเส้นไฟ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับผม งอเส้นไฟนะครับผม ผมเอามาในลักษณะนี้เลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เรามาลงที่ตัวปลั๊กนะครับผมเอามาเข้าที่ตัวปลั๊กก่อนนะครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับผมผมจะเข้าฝั่งด้านนี้แล้วกันนะครับผม เข้าที่ตัว ปลั๊กนะครับผม แล้วก็ทำการขันล็อกไว้ก่อนนะครับ ทำการขันล็อกไว้ก่อนนะครับผม ไม่ต้องแน่นนะครับตัวนี้ นี่ก็คือเส้น มีไฟนะครับผม ต่อมาก็เส้นนิวตันนะครับผม เส้นนิวตัน เราก็เข้าอีกด้านหนึ่งของตัวปลั๊กได้เลยนะครับผมเราก็งอเหมือนกันนะครับ ก็หักงอล็อกนะครับผม แล้วก็เข้าอีกด้านหนึ่งของตัวปลั๊กได้เลยนะครับผม แล้วก็ อันนี้เราก็ไม่ต้องขันล็อกนะครับผมเอาไว้ในลักษณะนี้เลยก็ได้นะครับผม ต่อมาเส้นตัวหลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟ เราก็จะเอามาเข้านะครับเส้นไฟนะครับผม หนึ่งด้านนะครับของหลอดไฟนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าตัวสวิตช์อันนี้คือสวิตช์อยู่ด้านขวานะครับผม ผมก็จะต่อเข้าตรงด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะครับสวิตช์ ต่อเข้าตรงด้านบนนะครับผม ที่จริงก็ด้านบนด้านล่างได้หมดเลยนะครับผมสลับกันได้นะครับวันนี้ผมก็จะทำการขันล็อกเลยนะครับ นะครับ อาจจะต่อเข้าด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับผม นะครับแล้วผมก็จะทำการพ่วงนะครับ ทำการพ่วงผมก็ทำ มีเส้นสั้นอย่างนี้เส้นหนึ่งนะครับผม นะครับผมก็จะพ่วงจากจุดนี้นะครับมาตรง สวิตช์นะครับผม นะครับพ่วงจากตรงสายที่มาจากตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ จุดนี้นะครับผมก็จะทำการ ปลอกสายก่อนนะครับผม ก็ประมาณ1เซนนะครับ1เซนแล้วก็ทำการงอนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ เทียบสักหน่อยนะครับผมเทียบแล้วก็เอามาเข้าตรงด้านนี้นะครับผม แล้วก็ทำการงอนะครับงอสายเหมือนเดิม แล้วก็ทำการตัดออกนะครับ ทำการปลอกสายนะครับผม งอนี่นะครับผม ถ้ายาวไปเราก็ตัดออกหน่อยนะครับผม ทำการคลายสกรูนะครับตรงด้านนี้ แล้วก็ทำการสวมนะครับเข้าไปนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับผมด้านนี้ ทั้งสองด้านเลยนะครับให้แน่นนะครับผมให้เกิดความแน่นหนาเลยนะครับตึงมือเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็คือเส้นมาจากหลอดนะครับผมเราจะมาเข้าด้านนี้ก็ได้นะครับผม สายไฟเส้นนี้เราก็จะมาเข้าฝั่งนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเส้นไฟนะครับเส้นนี้อันนี้ก็คือไฟอันนี้ก็ เส้น ที่เราต่อเข้าหลอดนะครับผม ที่เราต่อเข้าหลอดแล้วเส้นหลอดนะครับผมที่มาจากหลอดอีกหนึ่งเส้นนะครับ ที่มาจากหลอดอีกหนึ่งเส้น เส้นนี้นะครับผมเราก็จะมาต่อเข้ากับจุด ที่เราต่อสาย neutral เข้ามาจากเมนเบรกเกอร์นะครับผมที่มาเข้าปลั๊กตัวนี้ก็คือปลั๊กนะครับ เราก็จะมาต่อร่วมตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผม ทำการงอสายนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ ตรวจสอบความแน่นหนาหน่อยนะครับผม แล้วก็ขันล็อกเพิ่มนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันก่อนนะครับผม ก็คือเส้นไฟจากนะครับจากเมนเบรกเกอร์นะครับผม เข้ามานะครับเส้นลายกับเส้น neutral นะครับแล้วก็ ขาออกนะครับผมเส้นไฟนะครับเส้นลาย นะครับมาต่อเข้าตัวปลั๊กตัวนี้ด้านซ้ายมือก็คือปลั๊กนะครับผม นะครับอันนี้เราเข้าด้านบนนะครับผม นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้น neutral นะครับก็มาเข้าที่ปลั๊กตัวด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ก็เอา สายไฟจากสวิตช์หนึ่งขั้วนะครับผมมาต่อเข้าสวิตช์หนึ่งด้านนะครับ แล้วก็พ่วงเส้นไฟนะครับผม พ่วงเส้นไฟจากปลั๊กนะครับมาเข้าสวิตช์อีกหนึ่งด้านนะครับ มาเข้าอีกหนึ่งด้านนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับจากหลอดไฟนะครับก็วิ่งตรงเข้าไป นะครับมาต่อร่วมเข้ากับเส้น neutral นะครับที่ตรงปลั๊กนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการกลับ นะครับกลับหมุน มันก็จะเดี๋ยวนะครับผมขอกลับนิดนึง ผมกลับมาในลักษณะนี้เลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผม เราก็สวมหน้ากากเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ใส่บล็อกให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมเราก็เป็นลักษณะนี้แล้วกันนะครับมันจะดูง่ายกว่านะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการจ้ำไฟมาแล้วก็มาทำการทดสอบ นะครับปิดเปิดลองดูนะครับแล้วก็ทำการใช้ไขควงเช็คไฟนะครับเช็คดูที่ตัวเต้ารับนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ต่อไฟเข้ามาที่ main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมทำการ on main breaker นะครับ เรียบร้อยนะครับทำการ on เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็มาเปิดสวิตช์นะครับหลอดไฟนะครับผม ปิดเปิดลองดูนะครับ ทำการเปิดนะครับผมนี่นะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับผม นี่นะครับหลอดไฟของเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมผมทำการปิดก่อนนะครับปิดแล้วทำการเช็ค ไฟนะครับผมที่เต้ารับนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นน่าจะเห็นอยู่นะครับผม มีไฟโชว์ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเส้น จุดต่อเส้นลายนะครับเส้นมีไฟแล้วก็อีกหนึ่งด้านจะไม่มีไฟนะครับผม อันนี้นะครับแตะก็ไม่มีไฟนะครับ ข้างนี้แตะนี่นะครับไฟก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ